Leesa ค่ะเท่มากเลยนะคะ เต้นกับใครค่ะก็ไม่เคยมี drop เลยสักครั้งนะคะล่าสุดค่ะก็มีการ tag team นะคะกับพี่ฮุนค่ะ นั่นก็คืออีซึงฮุนวง Winner นะคะ กลับมาเต้นแบบกรุบๆค่ะ ให้กับ Blink ได้ดูนะคะ ให้หายคิดถึงกันอีกแล้วค่ะ หลังจากที่หนก่อนนะคะ พี่ก็ชวนน้องมาทำ challenge เต้นเพลง Money ไปค่ะ พี่ฮุนค่ะก็มีนอยนิดหน่อยนะคะ แบบประมาณว่าชวนน้องช้านะ ก็กลัวว่าน้องจะไม่มาเต้นด้วยอะค่ะ แต่ก็เปล่าเลยนะคะ ชวนปุ๊บค่ะน้องลิซ่าค่ะก็มาปั๊บเลยนะคะทำให้เราได้เห็นถึงมิตรภาพที่ดีค่ะ ไม่ว่าจะยาวนานแค่ไหนนะคะ น้องลิซ่าค่ะก็ยังคงเป็นลิซ่านะคะที่น่ารักกับพี่ๆเสมอเลยนะคะ และในคราวนั้นค่ะพี่ฮุนค่ะก็มีการมาไลฟ์นะคะ พูดคุยกันกับ FC ด้วยค่ะ ซึ่งเจ้าตัวค่ะก็บอกว่านะคะ เดี๋ยวจะมีงานที่ collab กันกับน้องลิซ่าเนี่ยออกมาให้เราได้ดูอีกด้วยนะ ซึ่งในวันนี้ค่ะก็เห็นแล้วนะคะว่ามีคลิปใหม่ๆค่ะออกมาค่ะ ที่มีการชวนน้องลิซ่านะออกมาเต้นกันด้วยนะคะ ก็น่าจะเป็นวันเดียวกันนะ ดูจากชุดที่ใส่นะคะ แต่ว่าเป็นแค่คนละเพลงเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งคู่นี้ค่ะก็เต้นด้วยกันนะต้องบอกว่าเท่มากๆทั้งคู่นะคะลิซ่าค่ะก็ไม่มี drop เลยนะคะ ขนาดว่าเต้นคู่กันกับผู้ชายค่ะ ก็ยังเอาอยู่เลยนะคะ แล้วพี่ฮุนค่ะก็มีการขายขำนะคะแซวตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ ด้วยแคปชั่นตรงนี้ค่ะ บอกว่า Leesa นะคะปะทะลิซ่าอะไรทำนองนี้ด้วยนะคะ เอาเป็นยังไงบ้างคะ เห็นคลิปแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ Leesa ปะทะลิซ่านะ คุณผู้ชมนะคะเลือกใครนะคะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะ และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะ อัปเดตล่าสุดนะ จาก IG นะคะของอีซึงฮุนวง Winner ค่ะ ที่มีการชวนน้องลิซ่านะคะมาเต้นด้วยกันนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะแอดก็เอาอัปเดตมาฝากนะคะเห็นมีความเคลื่อนไหวใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า